ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีในรอบปีนะครับจะเกิดสิ่งที่ดี ในการดำเนินไปแห่งชีวิต จะมีโอกาสที่ดีในการหยิบจับงานในการสร้างสรรค์ต่างๆคุณจะโดดเด่นในกลุ่มงานในวงการในสายงาน จะเกิดเรื่องรุ่มร้อนภายในจิตภายในกายภายในทรวง แต่จะเกิดสิ่งที่ดีที่จะผลักดันขับเคลื่อนชีวิตให้เกิดสิ่งที่ดีพลังงานจิตใจพลังงานร่างกายจะมากขึ้นสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกับน้องเฮงเฮงนะครับกับน้องมั่งมีนะครับนะกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับทั้งทาง TikTok Facebook และ YouTube มีถึงสามช่องทางนะครับน้องมั่งมีนะครับ นะก็ไปตัดไอ้นั่นมานะครับนะเพราะว่าเมียสิบสี่ไม่ใช่เมียสี่ลูกสิบสี่นะครับนะก็ไม่ไหวแล้วนะครับเยอะเกินไปนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคม นะครับไปหนึ่งเดือนเต็มนะครับโคจรแข็งแกร่งเป็นดาวประจำตัวประจำกายประจำสังขารนะครับโคจรโดดเด่นในรอบปี เกิดแรงกระตุ้นดีๆในการหยิบจับงานในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเกิดโอกาสในการดำเนินงานในการสร้างสรรค์รางวัลให้กับชีวิต นะครับเกิดสิ่งที่ดีนะครับ แต่ต้องระวังใจร้อนนะครับ มีปัญหาในครอบครัวมีเรื่องให้โต้แย้งกับคนในครอบครัวนะครับหรือมีปัญหากับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดใกล้ตัว ให้มากต้องระวังนะครับการทะเลาะอยู่ดีๆมีเรื่องให้ใจร้อนรุ่มร้อนนะครับให้มีปัญหาให้ทะเลาะกันได้ง่ายนะครับนะพยายามสงวนท่าทีอากัปกิริยาให้มากนะครับเดินหนีออกไปนะครับไม่เช่นนั้นเกิดเรื่องขัดใจกัน ได้ง่ายนะครับเพราะว่าทั้งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็โคจรอยู่ในมุมวินาศด้วยช่วงที่อาทิตย์อยู่จุดนี้เนี่ยแปลว่าสังคม ญาติสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนฝูงเพื่อนคนร่วมงานคนใกล้ตัวหรือคนเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับนะโคจรอยู่จุดตรงนี้แล้วเสาร์ก็เล็งด้วย ก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับยังมีดาวการเงินโคจรนำหน้าดาวการงาน นะครับโคจรนำหน้าดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับโคจรโยกหน้ากับดาวพระศุกร์นะครับได้ตำแหน่งโดดเด่นด้วยหลังดาวดาวอาทิตย์ย้ายตั้งแต่ยี่สิบฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเกิดโอกาสที่ดีทางการเงิน เกิดแรงเหวี่ยงทางการเงินบางท่านจะได้ของมีค่าได้ลาภชิ้นใหญ่ได้ลาภก้อนโตนะครับมีโอกาสมีโชคลาภเกิดขึ้นกับชะตาหรือค้าขายเนี่ยมีโอกาสทำเงินได้มากขึ้นได้ลูกค้ารายใหญ่ได้ลูกค้ามากขึ้นมีเงินเข้ามาเพิ่มเกิดขึ้นกับดวงชะตาแน่นอน ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีในรอบปีด้วยนะครับ สังขารภาวะจิตใจจะแข็งแกร่งมากขึ้นหลังอาทิตย์ยกเกิดแรงขับเคลื่อนในการสร้างเงินสร้างโอกาสสร้างสิ่งต่าง แต่ช่วงนี้เนี่ยนะครับทำงานใดๆเนี่ยอย่าไปออกหน้าให้มาก นะครับเพราะว่าจะมีตัวอิจฉาหรือเกิดการโต้แย้งการขัดแย้งทางการงานเกิดขึ้นได้ง่าย มีเรื่องให้ขัดแย้งขัดใจทางการงานหรือมีการทะเลาะกันกับใครบางคนเรื่องงานนะครับเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับมีศัตรูจากงานก็เกิดขึ้นได้หรือมีคนมาคอยเลื่อยเก้าอี้นะครับมีคุณเพ่งมีคนเพ่งเล็งคุณอะนะเกิดขึ้นได้มีศัตรูในที่ลับ คุณไปทำอะไรบางอย่างไว้นะครับในที่ทำงานหรือเกี่ยวกับงานทำให้เกิดศัตรูในที่ลับที่เขาไม่พอใจคุณ นะในบางเรื่องนะตรงนี้ให้รอบคอบในการดำเนินในการใช้ชีวิตเพราะว่าช่วงนี้คุณจะโดดเด่นมาก นะครับ ร่างกายจะรุ่มร้อนทำอะไรรวดเร็วปราดเปรี่ยวมากขึ้นพลังงานชีวิตสูงขึ้นแต่ช่วงนี้ทำอะไรให้ซุ่มเงียบซุ่มเงียบวางแผนสร้างสรรค์นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีตามมาภายหลังนะครับ ดาวมันจะกระตุ้นไปอีกอย่างหนึ่งว่าดาวการงานเป็นราชาโชคอยู่จุดวินาศนะครับช่วงนี้ เหมาะเอางานไปขอการช่วยเหลือกับผู้อื่นนะครับมีบางท่านจะได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือจากใครบางคนอยู่เบื้องหลังแบบลับๆหรือมีโอกาสดีลงานแบบลับๆหรือท่านใดที่ทำงานธุรกิจโซเชียลธุรกิจออนไลน์ธุรกิจลับๆธุรกิจไม่มีหน้าร้านเกิดแรงเหวี่ยงที่ดี เกิดขึ้นกับชะตา มีโอกาสที่ดีในการสร้างสรรค์งานสร้างสรรค์ชีวิตนะครับโดยเฉพาะงานที่ซุ่มเงียบทำหรือวางแผนทำ นะครับ แล้วก็เป็นงานเก่าๆเอามาปรับเอามารื้อใหม่หรือไปขอคำอ้อนวอนดีลงานบางอย่างแบบไม่เปิดเผยเนี่ยจะดีแต่ว่า ยังมีดาวเจ้าเรือน สุภะโคจรอยู่ในเรือนการงานท่านใดที่ติดต่องานต่างประเทศนะครับติดต่องานกับผู้ใหญ่จากต่างเพศหรือติดต่องานจากต่างประเทศ นะครับเกิดสิ่งที่ดีหรือทำงานร่วมกับคนในครอบครัวหรือมีญาติพี่น้องมาเกี่ยวกับงานมันก็เกิดขึ้นได้หรือมีคนในครอบครัวเข้ามาปรึกษาทางการงานหรือเข้ามาห่วงใยเกี่ยวกับงานเรานะครับหรือบางท่าน ได้ทำงานที่บ้านได้ใช้ตัวบ้านเป็นสำนักงานเพื่อทำอะไรบางอย่างหรือต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านนะครับหรืออยู่บ้านเพื่อสร้างกิจกรรมบางอย่างที่บ้านก็เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ดาวอังคารกับดาวมฤตยูเนี่ยลอยอยู่กลางหัวต้องระวังอุบัติเหตุการผ่าเจาะของแหลมทิ่มตำการทะเลาะเบาะแว้งให้มาก นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย บางท่านจะได้ของเข้ามา จะได้ของเข้ามานะได้ของใช้ในบ้านได้ของเครื่องประดับได้ของสวยงามได้ของมีค่า ได้ของที่ถูกใจถูกจิตถูกตาถูกใจได้ลาภ ทางการเงิน นะครับหรือได้สินทรัพย์บางสิ่งนะครับบางท่านจะมีการดำเนินการเอกสารทางการเงินสำเร็จได้โชคจากเด็กได้โชคจากคนอ่อนกว่าได้โชคจากเด็ก นะครับได้โชคจากคนต่างอายุหรือว่ามีคนอ่อนกว่าเข้ามาให้การช่วยเหลือได้ลาภจากบริวารหรือว่ามีโอกาสติดต่อบริวารเก่าก็ได้ นะในดวงดาวเนี่ยนะครับดาวการเงินเล็งกับดาวพฤหัสบดีด้วยในรอบปีนะครับนะเกิดโอกาสแน่นอนนะครับในการสร้างสรรค์เงินแต่ช่วงนี้ให้ระวังการถูกโกงถูกเอาเปรียบ หรือมีเรื่องให้ แบบผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะครับหรือคุณความดีบางทีมันอับแสงนะครับทำดีไม่ต้องไปหวังผลงานไม่ต้องไปหวังความดีจากใครในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะครับหรือมันจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับนะช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์ให้มากนะนะครับกล้ามเนื้อแรงกำลังเราจะได้ใช้เยอะหรือแม้กระทั่งการใส่อารมณ์ใส่ผู้อื่นมันจะ อ่ามันจะบานปลายปัญหาอย่าไปทะเลาะกับใครนะครับในช่วงนี้ นี่คือวิธีการปรับดวงชะตาพลิกดวงชะตาให้หงายแบบโบราณกาล นะครับเป็นการพลิกฟื้นดวงชะตาหรืออุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาเวลาดวงตกจะไม่ตกมากเวลาดวงขึ้นจะขึ้นสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นการน้อมนำเอาอำนาจพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกปักรักษาชะตาคุณ นะครับ นี่เป็นความลับของบรรดาเกจิอาจารย์และพระโบราณอาจารย์ที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีที่ใช้ปรับดวงชะตาที่ใช้พลิกดวงชะตาที่ใช้อุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาก่อให้เกิดลาภยศสการะนะครับต่างๆนะครับแม้กระทั่งชื่อเสียงเงินทองนะครับ นะบรรดาเกจิอาจารย์เนี่ยนะครับผู้เรืองวิชาสมัยก่อนกรุงศรีเนี่ยในช่วงยุคก่อนกรุงศรีสุโขทัยนะครับยุคนี้เป็นยุคที่โหราศาสตร์นี่รุ่งเรืองมาก นะครับจะสังเกตว่ากรโหราศาสตร์จะเกี่ยวข้องกับศักดินามาก นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยรุ่งเรืองเขาศึกษากันจริงจังในรั้วในวังคนประชาชนเนี่ยไม่ได้ศึกษา นะครับเขาก็จะเชื่อว่า เป็นความรู้เลยนะครับไม่ใช่แค่ความเชื่อว่าโหราศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นตัวอ่านกรรมไม่ใช่ตัวกำหนดกรรมกรรมนั้นแก้ไม่ได้แต่โหราศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องชี้กรรมว่าคุณเกิดวันเดือนปีเกิดเนี้ยคุณจะดีหรือจะรวยจะจนมีเรื่องดีเรื่องร้ายประการใดไม่ว่าคุณจะดวงดีขนาดไหนคุณก็จะมีจุดแย่หรือเขาเรียกว่าจุดกาลกินีต่อดวงชะตา นะครับ นะบางคนดวงรวยกับอาภัพรักหรือบางคน ความรักสมหวังกับอาภัพบิดามารดานะครับหรือว่ามีเรื่องให้เกิดอุบัติเหตุหรือมีเรื่องให้เจ็บป่วยมันก็เกิดขึ้นได้แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับเป็นอำนาจแห่งบุญและกรรม นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนเรามีดวงขึ้นดวงตกเป็นจังหวะปีดีร้ายแตกต่างกันไปนะครับ บรรดาเกจิอาจารย์ท่านก็เลยคิดค้นวิธีการปรับดวงชะตา นะครับโดยการนำดวงชะตามาโอบอุ้มดวงชะตานะครับโดยใช้ยันโบราณนะครับยันเนี้ยเป็นยันสายพุทธคุณนะครับอันนี้ถ้าท่านเห็นด้านขวาเนี่ยเป็นยันโบราณเป็นยันสายพุทธคุณอันนี้ผมยังจะส่งไปต่างประเทศ นะครับนะมีทั้งต่างประเทศในประเทศนะครับในหลายประเทศนะสั่งมานะครับนะสำหรับแฟนคลับ แล้วก็มีบอกต่อเยอะมากนะครับนะก็ทยอยเขียนนะครับอันนี้เป็นยันนวคุณเก้ามหายันโบราณนะครับเป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางนะครับอันนี้สวยๆนะ นะครับขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ กำลังเหมาะบูชานะขนาดนี้ นะครับเขียนด้วยผ้านะผ้าแคนวาสนะครับ นะก็จะมีการลงอักขระยันต์ด้วยฤกษ์ที่ดีกว่าดวงคุณนะครับตัวนี้สวย นะครับเป็น ปากกาสีทองเพ้นนะครับกันน้ำไม่ลอกไม่หลุดนะครับ นะแล้วก็ใส่กรอบแบบนี้เลยนะครับ นะเป็นการเอาดวงเราเนี่ยมาโอบอุ้มด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็มีหลักอิทธาบาทจันทร์นะครับมีการบรรจุดวงชะตาในฤกษ์ที่ดีต่อดวงนะครับมียันโบราณสายพุทธคุณที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดไม่ใช่ของไสยศาสตร์นะครับเป็นยันอักขระสายพุทธคุณเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เคยกล่าวไว้ว่าพุทธศาสตร์เนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อให้ดวงพ้นภัยเวลามีภัย นะครับ แต่ไอ้ไสยศาสตร์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายนะครับเพราะนั้นพุทธศาสตร์จะสร้างขึ้นมาอุ้มดวงชะตา นะใครจะไปรู้ว่าดวงตกดวงขึ้นปีไหนนะครับสำหรับถ้าคุณไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์นะครับการใช้อำนาจพุทธคุณมาโอบอุ้มดวงชะตานั้นประเสริฐดีนักแหล่นะครับนั้นท่านใดสนใจเนี่ยอยากได้ยันนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ อยากจะอุ้มดวงตัวเองนำไปบูชานะครับก็ลองทักแอดมินไปไลน์ worayano หนึ่ง worayano สองนะครับ หรือไลน์แอดด้านล่างสวัสดีครับ